ขึ้นลิฟต์ซูเปอร์คาร์ของโชว์รูมซูเปอร์คาร์ลอยฟ้าแห่งแรกในประเทศไทย สุดแค่ไหนไปดูกัน เดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกับ อาร์ แปด คันนี้เลยครับ คันนี้เป็นตัว วี สิบ Performance นะครับ และเป็นตัว Quattro เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปด้วยกันเลย เริ่มแรกครับ เดี๋ยวเราจะเอา อาร์ แปด มาเก็บก่อนนะฮะ หลังจากที่ไปรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นช่องเลยนะฮะ นี่คือโชว์รูมซูเปอร์คาร์ลอยฟ้าแห่งแรกและแห่งเดียวของเมืองไทยนะครับ ต้องบอกเลยว่าสุดจริง ๆ ครับ นี่แล้วเขามีแอร์ด้วยนะฮะ แรงมากเมื่อกี้ลองไปขับแล้ว สุดยอดมาก ๆ รถโทนี่สตาร์ค gen สุดท้ายไม่มีผลิตอีกแล้วในโลกครับ คันถัดไปครับ อันนี้คือ เอ็ม ทู ซี เอส นั่นเอง เดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะฮะ โอ้โห ฝั่งนี้นี่ปอร์เช่ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ อันนี้ เก้าหกสี่ Cabriolet นะครับ แล้วก็อีกฝั่งอันนี้ เก้าเก้าสอง โอ้ เก้าเก้าสอง Turbo S นะครับ คันนี้ โอ้ อันนี้ก็ gen ล่าสุดเลยหล่อมาก แอบเห็นข้างบนอีกนะฮะ อันนี้ McLaren จี ที เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ชั้นถัดไปนะครับ นี่ McLaren จี ที ครับผม โอ้โหอันนี้ก็เป็นตัวซูเปอร์คาร์ของทางฝั่ง McLaren ที่เขาบอกเคลมว่าสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ daily ได้หมดนะครับ แต่ฝั่งนี้โหดแล้วนะฮะอีกฝั่งโหดไปอีก นี่ครับ Mercedes นะครับ ตัว AMG จี ที ไม่ใช่ จี ที ธรรมดาแต่เป็น จี ที อาร์ ด้วยนะฮะ โอ้โห นี่สีแบบเขียวแบบอย่างโหดเลยนะครับ อันนี้คือสีเปิดตัวของเขานั่นเองครับผม โอ้ Green Hell นะครับ อันนี้สุดยอด อันนี้นะครับ จี ที สาม อาร์ เอส อันนี้จะเป็นตัว เก้าเก้าหนึ่ง นั่นเอง โอ้โห บอกเลยว่าตัวโหดนะฮะ ที่นี่ จี ที สาม อาร์ เอส เยอะมากเลยนะครับ มีทั้งตัว เก้าเก้าสอง ก็มีนะครับ ฝั่งนู้น อันนี้ก็จะเป็นตัว Cayman นั่นเองครับผม อ่า เป็น เจ็ดหนึ่งแปด Cayman T นะครับ สุดยอดมากๆ ชั้นถัดไปครับ อันนี้ Huracan โอ้โห คันนี้ไม่ธรรมดาซะด้วยนะฮะ เมื่อกี้แอบแอบคุยกับน้องๆนะครับ น้องเติ้ลน้องปอนบอกว่าคันนี้ Supercharger ด้วยโอ้โหฝาหลังนี่เปลี่ยนเป็นคาร์บอนหมดเลย คันนี้บอกเลย Big Surprise ครับ ถ้าเปิดขึ้นมานะฮะ โอ้โห วี เอฟ Engineering ครับ นี่คือ Supercharger นะครับ เพิ่งเคยเห็น Lamborghini Huracan ใส่ Supercharger เนี่ยเป็นน่าจะเป็นคันแรกในเมืองไทย หรือเผื่อเป็นคันเดียวด้วยซ้ำนี่ผมไม่แน่ใจว่ามีมากกว่าหนึ่งหรือเปล่า แต่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย ปกติเราจะเห็นในต่างประเทศนะครับ พวกแบบช่อง ดี ดี อี อะไรอย่างเงี้ย แต่ในไทยเนี่ย twin turbo เนี่ยจะมีอยู่ก็ไม่กี่คันเหมือนกันก็จะเป็นรถพี่โต้งนะครับ Huracan เอช ที โอ นะครับก็จะมี สอง คันเลย โอ้โหโอ้โหนี่ขนาดเอาอุดหูแล้ว หูแทบแตก โอ้ my god สุดยอด ฝั่งนู้นนะฮะ เอส ที โอ ครับ อันนี้หล่อมากเลยสีแดงโคตรชอบตัว Lightweight นั่นเองครับ บอกเลยว่าตัวแรงขับดีมาก อันถัดไป เจ็ดหกห้า แอล ที ครับ โอ้โหคันนี้ฝาหน้าคาร์บอนนะครับ คันนี้คาร์บอนเยอะมากเลย ตรง Eye Socket คาร์บอน ลิ้นหน้าคาร์บอน มี roof scoop ด้วยเบาะ Senna อีกโอ้โห คันนี้คือสเปคจัดเต็มนะฮะ นี่ Air Louver ตรงนี้คาร์บอนคาร์บอนหมดเลย และฝั่งนู้นนะครับ AMG จี ที อาร์ Pro ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวโหดมากๆ Limited นะครับ คราวนี้มาถึงชั้นจอดชั้นสูงสุดนะครับ นี่คือ Lamborghini Aventador เอส วี เจ ไม่ใช่ เอส วี เจ ธรรมดา แต่เป็น เอส วี เจ Roadster นะครับ โอ้สีทองหล่อมาก ๆ เลยนะ คันนี้เป็นคันหนึ่งเลยนะ ที่ผมมองว่าเป็น เอส วี เจ ที่สเปคสวยมาก ๆ เลย แต่แน่นอนว่าตัวท็อปเนี่ยอยู่ชั้นบนสุดไม่ใช่แค่คันเดียวครับ ฝั่งนู้นอีกคันครับ คันนี้คือ McLaren เจ็ดหกห้า